สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อน่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนนะคะว่าเราจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็ยืนยาวขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่แค่เรื่องอายุยืนอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงการเพิ่มคุณภาพ เพิ่มชีวิตจริง ๆ ให้กับปีที่เรามีอยู่ ค่ะ เราจะคุยกันถึงแนวคิดที่เรียกว่า health span ก็คือช่วงเวลาที่เราสุขภาพดีจริง ๆ ไม่มีโรคเรื้อรัง ยังทำนั่นทำนี่ได้แบบคล่องแคล่วอยู่ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มาจากงานคุณเอริกโทโพลค่ะ ทั้งหนังสือ Super Agers แล้วก็จดหมายข่าว Ground Truths เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การนอนหลับ แล้วก็พวกวิทยาศาสตร์ล้ำสมัยต่างๆ ด้วยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องใกล้ตัวสุดๆ ก่อนเลยนะคะ อาหารการกิน มีสถิติที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าอาหารที่ไม่ดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก
ก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ มากกว่าบุหรี่หรือความดันสูงอีก แล้วคุณโทโพก็เน้นมาก ๆ เรื่องอาหารแปรรูปขั้นสูงหรือ ยู พี เอฟ
อืม ยู พี เอฟ นี่เป็นประเด็นใหญ่เลย
ค่ะ เขาถึงกับเรียกว่าเหมือนสารอุตสาหกรรมต่างดาวไม่ใช่อาหารเลย
ครับ จริง ๆ ความอันตรายของมันเนี่ยไม่ใช่แค่แคลอรี่นะครับ แต่เป็นเอ่อกระบวนการผลิต แล้วก็ส่วนผสมที่ไม่ธรรมชาติ คือมันมีทั้งสารเคมีเติมแต่ง สีสังเคราะห์ น้ำเชื่อมฟรุกโตส ไขมันพืชแปรรูปเยอะแยะไปหมด แล้วก็การแปรรูปทางกายภาพที่ทำให้มันย่อยเร็ว ดูดซึมเร็วมาก
อ๋อ พอย่อยเร็วมันก็เลย
ครับ พอย่อยเร็วน้ำตาลในเลือดก็พุ่งสูง อินซูลินก็หลั่งออกมาเยอะ ร่างกายก็รวนไปหมดเลยครับ มีงานวิจัยของ เอ็น ไอ เอช ที่คุณเควินฮอลทำไว้น่าสนใจมากครับ เขาแบ่งคนเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มหนึ่งกิน ยู พี เอฟ อีกกลุ่มกินอาหารไม่แปรรูป
ค่ะ แล้วผลเป็นไงคะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่กิน ยู พี เอฟ เนี่ย กินแคลอรี่เพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันเลยนะครับ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลย แล้วน้ำหนักก็ขึ้น
โห ไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนกลุ่มที่กินอาหารไม่แปรรูป น้ำหนักลดลงด้วยซ้ำ ทั้งที่กินได้ไม่อั้นเหมือนกัน
อืม แสดงว่ามันส่งผลต่อการควบคุมความอยากอาหารด้วย
ถูกต้องครับ แล้วความเสี่ยงสุขภาพอื่น ๆ ก็ตามมาเพียบเลย ทั้งเมตาบอลิกซินโดรม เบาหวานชนิดที่ สอง ความดันสูง โรคอ้วน โรคหัวใจครับ อย่างความเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจนี่เพิ่มขึ้นตั้ง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วยังกระทบสมองอีก เพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อม การรับรู้บกพร่อง
ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แล้ว แล้วเราจะพอหลีกเลี่ยงมันได้ยังไงบ้างคะ ในชีวิตประจำวัน
ก็อาจจะเริ่มจากการอ่านฉลากดูครับ ถ้าเจอชื่อสารเคมีแปลกๆ ยาวๆ ที่เราไม่คุ้นเคย ก็อาจจะต้อง เอ๊ะ ไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
หรือลองง่ายๆ คือพยายามซื้อของรอบๆ นอกซูเปอร์มาร์เก็ต พวกโซนของสด ผักผลไม้เนื้อสัตว์
อ๋อ เลี่ยงโซนตรงกลางๆ ที่มีแต่ของสำเร็จรูป
ใช่ครับ โซนนั้นแหละครับ แหล่งรวม ยู พี เอฟ เลย แต่ถ้าให้แนะนำรูปแบบอาหารที่เอ่อมีงานวิจัยรองรับเยอะๆ ว่าดีต่อสุขภาพระยะยาว ก็คงเป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนครับ
อ๋อ ที่เน้นผักผลไม้ ถั่วธัญพืช น้ำมันมะกอกปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าช่วยลดความเสี่ยงได้หลายโรคเลย ทั้งโรคหัวใจ มะเร็ง สมองเสื่อม
แล้วพวกอาหารเสริมล่ะคะ ช่วยได้ไหม
อืม ส่วนใหญ่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นนะครับ คือไม่ควรใช้ทดแทนการปรับพฤติกรรมหลักๆ อย่างอาหาร หรือการออกกำลังกาย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นไปต่อกันที่เสาหลักที่ สอง เลย การออกกำลังกาย อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คุณท็อปโพบอกว่าเป็นเหมือนยามหัศจรรย์เลย
ใช่ครับ เพราะมันดีต่อแทบทุกระบบในร่างกายจริง ๆ ลดการอักเสบ ช่วยยืดอายุเซลล์ได้ด้วย มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจครับ เขาบอกว่าออกกำลังกาย หนึ่ง นาทีเนี่ย เหมือนช่วยยืดอายุเราได้ ห้า นาทีเลยนะ
โห จริงเหรอคะ ดีจัง
ครับคำแนะนำทั่วไปก็คือพยายามออกกำลังกายให้ได้สัก ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ผสมผสมกันไปครับทั้ง cardio พวกวิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน แล้วก็ weight training ฝึกกล้ามเนื้อ
ต้องทำหนักแค่ไหนคะ weight training
จริงๆ แค่ฝึกกล้ามเนื้อรวมๆกันสัก หกสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตโดยรวมได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ไม่ต้องหักโหมมาก
แค่เดินเร็วๆ ก็ช่วยได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ช่วยได้มากครับ โดยเฉพาะลดเสี่ยงเบาหวาน
โอเคค่ะ งั้นเสาหลักที่ สาม เรื่องการนอนหลับ อันนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไป
ใช่ครับ ทั้งที่สำคัญมากๆเลยตอนเราหลับเนี่ย สมองเราไม่ได้พักเฉยๆนะครับ
เหรอคะ มันทำอะไรบ้าง
มันมีระบบทำความสะอาดตัวเองครับ เรียกว่า glymphatic system ก็คือมันจะช่วยล้างของเสีย สารพิษ โปรตีนขยะอย่างพวกเบต้าอะไมลอยด์ที่เขาว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของอัลไซเมอร์
อ๋อ มิน่าล่ะ การนอนไม่พอถึงรู้สึกมึน
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ ยานอนหลับบางตัวเช่น Ambien เนี่ย อาจไปรบกวนกระบวนการทำความสะอาดนี้ด้วย
ๆ เอ้าเหรอคะ งั้นควรทำไงดี ให้นอนหลับดีๆ โดยไม่ต้องพึ่งยาคะ
เคล็ดลับง่ายๆเลยครับ คือพยายามนอนให้ได้สัก เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน แล้วก็พยายามเข้านอนตื่นนอน ให้เป็นเวลาเดิมๆ สม่ำเสมอ แม้แต่วันหยุด
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ หรือกินมื้อใหญ่ๆ ใกล้เวลานอนเกินไป เลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจอก่อนนอนสักชั่วโมงก็ดีครับ แล้วก็ห้องนอนควรจะมืดเงียบ แล้วก็เย็นสบาย
แล้วถ้ามีปัญหานอนกรน หรือสงสัยว่าหยุดหายใจตอนหลับล่ะคะ
อันนั้นควรปรึกษาแพทย์เลยครับ เพราะภาวะหยุดหายใจขณะหลับ sleep apnea เนี่ย อันตรายกว่าที่คิด ส่งผลเสียต่อสุขภาพเยอะมาก
ค่ะ นอกจาก สาม เรื่องหลักนี้แล้วมีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมคะที่เราควรใส่ใจ
มีครับ อย่างเรื่องความเหงาเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิต โรคหัวใจ มะเร็งได้เหมือนกัน
จริงเหรอคะ ความเหงาเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่กำลังเป็นกังวลกันมากขึ้นเรื่อยๆ คือไมโครพลาสติก
อ๋อ ไอ้พลาสติกเล็ก ๆ ที่ปนเปื้อนไปทั่วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยล่าสุดเจอในคราบพลัคที่อุดตันหลอดเลือด ซึ่งสัมพันธ์กับความเสี่ยงหัวใจวายสูงขึ้น สี่จุดห้า เท่าเลย
โห น่ากลัวมาก
ครับ แล้วยังพบในสมองด้วย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสมองเสื่อม เพราะมันผ่าน blood brain barrier เข้าไปก่อการอักเสบได้
แล้วเราจะลดการรับไมโครพลาสติกได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็พยายามเลี่ยงภาชนะพลาสติก โดยเฉพาะเวลาอุ่นอาหารร้อนๆ ลดการใช้เสื้อผ้าใยสังเคราะห์ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดบ้าน ปัดฝุ่นบ่อยๆ ครับ อาจจะช่วยได้บ้าง
ฟังดูมีหลายอย่างให้ต้องระวังเลยนะคะ แล้วพวกเทคโนโลยีใหม่ๆล่ะคะ พอจะมาช่วยเราจัดการสุขภาพได้ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือช่วยเยอะเลยครับ ที่น่าสนใจก็เช่น เครื่องวัดระดับน้ำตาลต่อเนื่อง หรือ ซี จี เอ็ม
อ๋อ ที่แปะแขนแล้วดูระดับน้ำตาลในมือถือได้
ใช่ครับ อันนั้นช่วยให้เราเห็นเลยว่า อาหารอะไรหรือกิจกรรมแบบไหน มันส่งผลต่อระดับน้ำตาลเรายังไง แบบเรียลไทม์เลย หรือมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยประเมินอายุอวัยวะ เช่น อายุหัวใจ อายุสมอง เทียบกับอายุจริงของเรา
โห ล้ำมากค่ะ
แล้วก็มีการตรวจเลือดหาโปรตีนบางตัว เช่น พี เอ ยู สอง หนึ่ง เจ็ด ที่อาจจะบ่งชี้ความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ล่วงหน้าเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลยครับ
โอ้โห ล่วงหน้าขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงได้แต่เนิ่นๆ
เหมือนมีเครื่องมือมาช่วยให้เราเข้าใจร่างกายตัวเองได้ละเอียดขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ต้องย้ำว่าพวกนี้เป็นเครื่องมือเสริมนะครับ มันช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง ปรับอะไรๆได้ตรงจุดมากขึ้น แต่ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทดแทนพื้นฐานสุขภาพที่ดีได้ สุดท้ายแล้วหัวใจสำคัญที่สุดก็ยังเป็นการกลับไปสู่เบสิกครับ คืออาหารที่ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็นอนให้มีคุณภาพ เทคโนโลยีแค่เข้ามาช่วยให้เราเอ่อจัดการสิ่งเหล่านี้ได้แบบเฉพาะบุคคลแม่นยำขึ้น
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ เอ่อครบถ้วนแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปอยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ในสัปดาห์นี้มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหม ที่เราพอจะเริ่มปรับเริ่มเปลี่ยนเพื่อดูแลสุขภาพระยะยาวของเราได้บ้าง แค่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเล็ก ๆ นะคะ ให้เราเริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตที่ยืนยาวขึ้น สุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีความหมายมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริงค่ะ